Google Apps สามารถใช้งานได้กับทั้งโน้ตบุ๊ก PC แท็บเล็ต และโทรศัพท์มือถือ เพียงแค่คุณเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก็สามารถใช้งานได้แล้ว ใน Google Apps มีเครื่องมือที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย เช่น Gmail Calendar Drive และ Site ในส่วนของ Gmail Gmail มีทั้งระบบแชทและระบบคอล นอกจากนี้ยังมีวิดีโอคอลที่เรียกว่า Hangout ซึ่งคุณสามารถใช้งานสนทนากับเพื่อนได้ถึง 9 คน Calendar คือปฏิทินออนไลน์ที่คุณสามารถบันทึกกำหนดการต่างๆได้ มีทั้งกำหนดส่งงานวันเกิดของเพื่อนคุณ อีกทั้ง Calendar ยังสามารถเชื่อมต่อกับ Gmail และแจ้งเตือนคุณได้ Drive เป็น tool ที่ช่วยให้คุณสามารถทำงานออนไลน์ได้ ใน Drive จะมี Document Spreadsheet Presentation Form และ Drawing เราจะมาพูดถึง Document กันก่อน Document จะเหมือนกับ Microsoft Word ทั่วๆไป แต่มีความพิเศษกว่าคือ คุณสามารถทำงานออนไลน์พร้อมๆกับเพื่อนๆคุณได้ แค่คุณแชร์เอกสารนี้ให้กับเพื่อนของคุณ จะมีเคอร์เซอร์อีกอันขึ้นมา สามารถทำงานพร้อมๆกันได้เลย ต่อมา Spreadsheet จะเหมือนกับ Microsoft Excel สามารถแชร์เอกสารออนไลน์ได้ Presentation คล้ายกับ PowerPoint สามารถแชร์เอกสารออนไลน์ได้เหมือนกัน Form จะเหมือนกับเป็นตัวช่วยในการทำเอกสารออนไลน์ สามารถเก็บข้อมูลนำมาทำกราฟใน Excel ได้ Drawing สร้างไดอะแกรมได้ และยังสามารถแชร์เอกสารได้เหมือนกัน Site เป็นตัวช่วยทำเว็บไซต์ออนไลน์แบบง่ายๆ Google Apps สามารถใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก PC แท็บเล็ต และมือถือ สามารถอำนวยความสะดวกให้กับคุณได้ทุกที่ มาใช้งาน Google Apps กันเยอะๆนะคะ